สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งอู่ต่อรถยกช่างรุ่งเมืองชัยภูมินะครับอัปเดตนะครับงานล่าสุดปัจจุบันนะครับวันที่ สิบห้านะครับพฤษภาคมหกสิบแปดนะครับเราจะให้ผู้คนมาดูเป็นรถ Big M นะครับเป็นรถ Big M ตอนเดียวนะครับซึ่งรถ Big M รุ่นนี้เราจะหาดูได้ยากมากแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนต่อนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนำมาใช้แล้วเพราะว่าปีมันต่ำนะครับก็ลูกค้าก็ให้โจทย์เรามาว่านะครับรถที่ดีนะคือคือรถที่มีอยู่แล้วลูกค้าบอกว่าไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มเรามีอยู่แล้วเราก็เอามันมาใช้ในการไปใช้รถเป็นรถส่วนตัวไปใช้ยกเข้าอู่เจ้าของใช้ยกงานตัวเองนะครับนะฮะรถ Big M รุ่นนี้นะฮะนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูว่ารุ่นนี้ใส่อะไรบ้างเราใส่อะไรให้บ้างในลูกค้าในชุดนี้ชุดนี้เป็นวิทชุด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับชุดนี้เลยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ที่ผมเรียกเป็นหนึ่งหมื่นปอนด์ก็คือว่าวินตัวนี้เป็นวินห้าตัน หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะในชุดนี้ก็จะเป็นชุด นะครับ เอ่อรวมๆนะครับก็จะมีอุปกรณ์ช้อนล้อนะเท้าความก่อนอุปกรณ์ช้อนล้ออุปกรณ์แทงแหนบอุปกรณ์รองล้อนะครับ ทุกอย่างเนี่ยในชุดนี้ได้ได้เหมือนกันหมดนะครับแตกต่างที่วินอย่างที่เคยบอกครับราคาก็แตกต่างที่วินวินใหญ่วินเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็แตกต่างที่วินชุดนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมโดยชุดแหนบที่ร้านชุดแหนบของเราเป็นชุดแหนบสิบหกมิลนะครับสิบหกมิลดัดโค้งนะครับ สิบหกมิลดัดโค้งแล้วก็มีโช้คแกนยี่สิบนะครับยาวหนึ่งคู่นะครับเราก็จะดัดโค้งให้ลูกค้าแล้วก็จะจัดจัดทรงให้ลูกค้าก็จะไปใส่ยางรับหนักนะครับท้ายมันก็จะสูงขึ้นมาอีกนะก็ นะครับหลังที่จากจากที่ไม่ได้อัปเดตนานนะครับก็จะอัปเดตให้ลูกค้าดูว่าวันนี้นะครับงานปัจจุบันของเรานะครับเป็นชุดตอนเดียวนะไม่ว่าจะเป็นรถสี่ประตูรถแคปนะครับลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ รถแคปรถสี่ประตูนะครับก็จะได้เหมือนกันเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นใหม่เก่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ mark ว่าเก่าต้องได้แค่นี้ใหม่ต้องได้แค่นี้นะครับเราทำให้เหมือนกันหมดนะครับอ่ะตัวนี้พิเศษหน่อยมาดูมาดูวิน นะครับมาดูวิน ตัวนี้เป็นวินหมื่นสองพันปอนด์รันว่านะที่เราใส่ลูกค้าประจำตอนนี้ตอนนี้ตัวนี้พิเศษก็คือจะมีตัวกดสลิงนะครับผมจะไม่เรียกตัวเรียงสลิงลูกค้าผมจะเรียกตัวกดสลิงเพราะว่าเรียงไม่เรียงขึ้นอยู่กับเราใช้นะครับถ้าเรามีตัวนี้อาจจะมันอาจจะเรียงให้เราได้ได้ดีนะครับกว่าตัวไม่มีเพราะว่ามันจะกดสลิงไม่ให้ฟู่ผมก็เลยใช้ผมก็เลยเรียกตัวกดสลิงนะครับให้มันแน่นให้ก้อยมันแน่นนะก็ประมาณนี้ลูกค้าชุดนี้ก็เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาตอนนี้เราจะทำไงให้ลูกค้าได้ใช้ของที่ดีนะครับชุดนี้ผมแถมเลยผมไม่มีได้บวกเพิ่มนะครับอยู่ในชุด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ ได้ตัวกดสลิงด้วยนะครับปัจจุบันอัปเดตเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับอยากจะต่อสไลด์เล็กนะครับไซส์หกล้อรถยกเป็นวินใหญ่วินเล็กนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ สี่ประตูรถแคปนะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลติดต่อคุยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามครับฝากอู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมิสวัสดีครับ